ทำไมเด็กสมบูรณ์เนี่ยเราอยู่ใน section อาหาร แต่ทำไมเราไปไม่ถึงของหวานเลย จากความเค็มที่ได้จากเกลือ มาเป็นความเค็มที่ได้จากซีอิ๊วล่ะแล้วก็ได้กลิ่นหอมถั่วเหลืองผมก็รู้สึกว่ามันเป็นคาราเมลในอีกรูปแบบหนึ่งในนั้นเนี่ยผมเชื่อแบบนั้นนะครับตอนนั้นที่เราทำเลยก็คือเอาตัวของรูปไอศครีมเนี่ยไปติดอยู่บนฉลากว่าราดใส่ไอศครีมได้นะ นี่คือจุดแรกที่เราออกจากวงการของคาวมาสู่ของหวานอย่างเต็มตัวครับพอผมเริ่มทำของหวานเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มมาทำในส่วน line beverage เป็นซีอิ๊วโซดา จุดที่มันยากสำหรับซีอิ๊วเม็ดเนี่ยคือมันคือการเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคในการใช้งานนะครับซึ่งเราก็เลยทำซีอิ๊วเม็ดขึ้นมานะครับโดยที่เม็ดเนี่ยผมตั้งใจให้มันสามารถเอาเม็ดลงไปผัดใส่จานอาหาร โดยที่ไม่ต้องปรุงอะไรเพิ่มเลยโยนเม็ดเดียวปึ้งผัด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 อร่อยนะครับสองผมคิดว่าเม็ดเนี่ยน่าจะมีฟังก์ชันแบบซุปก้อนได้นะเพราะมันเป็นเม็ด คือเราเอาเม็ดตัวนี้ลงไปต้มให้มันกลายเป็นน้ำสุกี้น้ำซุปก็ยังทำได้ และฟังก์ชันสุดท้ายคือเอาค่อยเอาไปละลายแล้วเป็นซีอิ๊วอย่างที่บอกว่า Product เดิมเราก็ยังโฟกัสอยู่นะครับว่านี่คือหัวใจเรานะครับนี่คือ core business ของเราเราต้อง keep ไว้แล้วพัฒนาต่อไปขณะเดียวกัน ผมมองว่าผมแค่เพิ่ม choice อื่นๆ ในรูปแบบอื่นๆ ผมรู้สึกว่ามันคือสิ่งที่เราพยายาม balance อะไรใหม่ๆ ที่เด็กสมบูรณ์ไม่เคยทำเรามาทำส่วนอะไรที่ดีอยู่แล้วเราพัฒนาเพิ่มเติมให้มันเติบโตขึ้นได้มากกว่าเดิมแค่นั้นเองครับ